สวัสดีครับ ผมนายปิยวัฒน์ชวนชื่นนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 บ้านชุมนุมใน ตำบลวังจันทร์อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ 1 หมู่บ้าน 1 ทางนี้มีผลผู้คนรักกันบ้านชุมนุมใน สำหรับโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน หมู่ที่ 4 บ้านชุมนุมใน เราได้มีการขับเคลื่อนโครงการ น้อมนำแนวพระราชดำริกรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับประชาชนในหมู่บ้าน โดยการส่งเสริมร่วมแรงร่วมใจให้คนในหมู่บ้าน หันมาปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ริมถนนภายในหมู่บ้าน เพื่อนำผลผลิตที่ได้มาใช้ในการประกอบอาหาร และถ้ามีเหลือ เราก็นำไปขายเพื่อนำรายได้มาพัฒนาหมู่บ้าน สำหรับพืชผักสวนครัวที่เราดำเนินโครงการ ได้แก่ ขี้เหล็ก สะเดา มะรุมกะเพราข่าตะไคร้ชะอม มีอยู่แล้วอยู่ในชุมชน สำหรับการจัดกิจกรรม เราก็ได้มีการประสานขอความร่วมมือในหมู่บ้าน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันจัดกิจกรรม และเราได้มีการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง ต่อจากนี้นะครับ เราจะสืบสานโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ให้ ทั่วถึงครบทุกเส้นทางของหมู่บ้านชุมนุมในขอบคุณครับ 1 หมู่บ้าน 1 ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านชุมนุมใน